เจริญพรท่าน สาธุชนทั้งหลาย คือทุกคน ปรารถนา ปัจจัยสี่ ทุกคนแสวงหา บางครั้งก็ มากเกินไปบางครั้งก็ปานกลางบางครั้งก็ไม่พอที่จะจัดสรรให้ชีวิตมีความสุข เรียกว่าเก่งในการแสวงหาทรัพย์ แต่ทำไมชีวิตยังมีความทุกข์อยู่ คือเขาแสวงหาแต่สิ่งที่ จะมาบำเรอชีวิตเขา ครอบครัวของเขา บริวารของเขา แต่สิ่งเหล่านี้มันคือเพียงปัจจัย ในทางพุทธศาสนาให้ใช้คำว่าปัจจัย แปลว่าเครื่องปรุงแต่ง ให้ชีวิต มีอัตภาพสามารถให้ชีวิตดำเนินไปได้ โดยที่ ไม่ลำบาก ในทางพุทธศาสนาไม่ปฏิเสธ ทุกคนจะต้องมีพื้นฐาน ของปัจจัยสี่นี้ให้สมบูรณ์ แต่แค่ปัจจัยสี่สมบูรณ์ในทางพุทธศาสนาก็ถือว่ายังไม่พอ เพราะปัจจัยสี่มันเป็นเพียงแค่ เครื่องบำรุงบำเรอชีวิตให้สะดวกสบาย อยากปรารถนาต้องการอะไรก็สามารถ ได้อย่างที่ใจปรารถนาเพราะปัจจัยสี่มันพร้อม แต่ถามว่าคนที่มีปัจจัยสี่พร้อมมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ต้องแสวงหาอีกก็สามารถใช้ จนสิ้นอายุขัย แต่ลองไปถามเขาที่ว่าเขามีความสุขไหม99%เขาบอกว่าไม่มีความสุข ก็ไหนว่าปัจจัยสี่พร้อมแล้วชีวิตจะสะดวกสบายมีความสุขกับทรัพย์สินที่หามาได้ หนึ่งทรัพย์สินเงินทองมีมากกว่าจริง ในทางพุทธศาสนาเนี่ย อะไรที่มัน จะต้องดูแลคุ้มครองปกป้องรักษาให้อยู่ หรือให้เพิ่มขึ้นเนี่ยมันเป็นภาระ คนเรายิ่งมีภาระมากเท่าไหร่มันสร้างความทุกข์เพิ่มมากขึ้นเท่านั้น จากทรัพย์สินเงินทองไม่มีบ้านไม่ต้อง ปกปิดไม่ต้องใส่ประตูปิดหน้าต่างไม่ต้องจ้างยามมาดูแล แต่พอมีทรัพย์สินมีเงินทองมีรถ ราคาแพงๆทำไมชีวิตมันนอนไม่หลับ ยิ่งมีมากยิ่งทุกข์มากนะ นี่แหละพุทธศาสนาถึงบอกว่าปัจจัยสี่เนี่ยมันเป็นเพียงแค่เครื่องอำนวยสะดวก ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของชีวิตมนุษย์ แต่ในทางพุทธศาสนาเนี่ย ให้ถือปัจจัยสี่เป็นขั้นพื้นฐาน ต้อง สมบูรณ์ ไม่เกินจนมากจนเกินไปไม่ขาดจนเกินไป ใช้ปานกลาง คิดปรารถนาต้องการอะไรก็สามารถได้ อย่างนี้ถือว่า เครื่องบำรุงบำเรอ คุณภาพชีวิตพอไปได้ มากจนเกินไปก็เป็นภาระในการดูแลรักษา ขาดจนเกินไปก็คิดอะไรก็ทำอะไรก็ลำบากติดขัดไปหมด เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือไม่มาก จนเกินไปไม่น้อยจนเกินไปสามารถที่ คิดปรารถนาต้องการอะไรก็ได้คือปานกลาง ในทางพุทธศาสนาไม่ให้สุดโต่ง มากเกินไปก็ไม่ใช่ว่าเรื่องที่ดี เป็นภาระในการคุ้มครองปกป้องกลัวจะหาย ต้องไปดูไกล ใส่รองเท้าเนี่ยปกติราคา25 บาท30 บาทสูงสุด50 บาท ไปคืนบ้านใครไป ถอดไว้ที่ไหนนี่ก็ไม่ห่วงไม่กังวล แต่วันดีคืนดีใส่ราคา 3,000 5,000 วิตกกังวลตั้งแต่คิดจะออกจากบ้าน รองเท้าจะถอดไว้ที่ไหนจะวางอย่างไร จะหายไหม เป็นภาระ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดชีวิตอย่ามากจนเกินไปอย่าน้อยจนเกินไป แต่ขอให้ชีวิตอยู่ในระดับปานกลาง ทุกคนต้องแสวงหาปัจจัยสี่ขาดไม่ได้ขาดแล้วทุกข์มากเกินไปก็ทุกข์เพราะฉะนั้นต้องทางสายกลาง เพราะฉะนั้นคำสอนในทางศาสนาเนี่ย ขยันแสวงหาปัจจัยภายนอก ไม่พอ ในทางพุทธศาสนาเนี่ย ต้องควบคู่กันไปคือทรัพย์ภายใน คือขยันที่จะสร้างความดีให้แก่ตัวเอง มีทรัพย์สมบัติมากมีมากก็สามารถเอื้อให้เราทำประโยชน์อะไรได้ง่าย คนบางคนมีทรัพย์สมบัติมาก แต่ไม่ได้ใช้ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตตัวเอง หาแสวงมา เป็นภาระในการดูแลคุ้มครองจะหลับนอนก็ไม่ได้ จะไปไหนก็ห่วงทรัพย์สมบัติ แต่คนฉลาดเนี่ยเมื่อหาทรัพย์ภายนอกมาได้พอสมควรแล้ว จะทำไงแปรเปลี่ยนทรัพย์ภายนอกทรัพย์สมบัติที่มีอยู่สร้างความดี พอทรัพย์ภายนอกเนี่ยสิ้นลมหายใจไปเมื่อไหร่ ไม่เป็นของเราแล้ว คนอยู่ก็ใช้กันไปเป็นของลูกหลาน แต่ของคนที่อยู่ในโลกใบนี้ ถ้าลมหายใจสิ้นไปเมื่อไหร่ก็ทรัพย์ภายนอกนี้ไม่มีค่าไม่มีประโยชน์ แต่มีประโยชน์กับลูกหลานที่อยู่เบื้องหลัง สิ่งที่มีค่าเมื่อสิ้นลมหายใจไปแล้วก็คือกุศลเท่านั้นนะ เมื่อคนฉลาดเนี่ย ทุ่มเทมาทั้งชีวิตสร้างเนื้อสร้างตัวกว่าจะสร้างฐานะได้50 ปี 60 ปี แต่พอจะเสวยทรัพย์สมบัติตัวเองนะครับกินก็กินไม่ได้ เสียเวลาไปแสวงหาทั้งค่อนชีวิตแต่ถึงเวลาที่จะเสวย ทรัพย์สมบัติที่แสวงหามาได้เนี่ย ฟันก็ไม่มีตาก็มองไม่ค่อยเห็นอยากจะไปเที่ยวก็ไปไม่ไหว เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง หน้าที่ของเราก็คือแปลง ทรัพย์ภายนอกก็คือ ทรัพย์สมบัติที่เรามีอยู่แปลงให้มันติดตัวเราไปให้ได้ อย่าให้ตกเป็นภาระอย่าให้ตกเป็นของลูกหลานที่เขาทะเลาะกัน พ่อแม่ไม่อยู่แล้วก็ ไม่มีใครไว้ใจใครได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของพ่อแม่ก็คือจัดสรรให้เป็นส่วน ส่วนไหนจะดูแลครอบครัวส่วนไหนจะดูแลคนภายในบ้าน ข้าทาสบริวาร ส่วนไหนจะสร้างประโยชน์สาธารณะส่วนไหนที่จะสร้างประโยชน์ให้ติดตัวเองไปในภพภายภาคหน้า ทุกสิ่งทุกอย่างต้องจัดสรรให้ สมบูรณ์ แต่ทรัพย์ภายใน ในทางพุทธศาสนาถือว่าเป็นทรัพย์ที่ประเสริฐที่สุด เพราะมาติดตามตัวเราไป จะปกป้องคุ้มครองในภพที่เราไปเกิด คือไม่ต้องดูไกลก็ดูชีวิตของเราแต่ละคน คนบางคนเกิดมาลำบากยากเข็ญ จะกินจะนอน ลำบากไปทุกเรื่อง ไม่มีความสุข แต่คนบางคนเครื่องอำนวยสะดวกสบายทุกสิ่งทุกอย่าง คิดแค่ปรารถนาแค่นั้นเหมือนเนรมิต มนุษย์เหมือนกันแต่ทำไมแตกต่างกันเหลือเกินนะ ในทางพุทธศาสนาให้คำตอบได้เลยกรรม ถ้าไม่พูดว่ากรรมแล้วจะพูดว่าอะไร คือคนบางคน ถ้ายังไม่เห็น ทุกข์ ปัญญาไม่เกิด ต้องเห็นทุกข์ปัญญาเกิดทันที หรือคนที่มีความสุขเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมเขาก็ไม่ทุกข์เขาจะไม่เห็นหรอกว่าความยากลำบากคืออะไร แต่เมื่อวาระสุดท้ายลมหายใจสุดท้ายของเขาเนี่ยเขาจะรู้ทันที เขาดิ้นรนทุรนทุราย สายเกลือระยงระยาง ในห้องคนป่วย ห้องเต็มไปด้วยทองคำไม่มีประโยชน์อะไร สู่กุศล ที่จิตเป็นสมาธิภาวนาสาธยายพุทธมนต์เนี่ย จิตสงบแค่ งูแลบลิ้น จิตมันเป็นกุศล มีค่ามหาศาลกว่าทองคำแท่ง เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราเนี่ย ทรัพย์ภายนอกเราก็ไม่ หาต้องแสวงหาแต่ทรัพย์ภายในที่จะติดตัวเราไปคือความดี คือชื่อว่าความดีคือชื่อว่ากุศลแล้ว มันจะเกื้อกูลต่อคุณภาพชีวิตสัตว์โลกทั้งหมด ถ้าไปเกิดเป็นมนุษย์ต่อไปก็เป็นมนุษย์ที่ไม่ลำบาก แต่ถ้ามันตกมันพลาดไปจากความเป็นมนุษย์ กุศลที่สั่งสมเอาไว้ เป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็ไม่ลำบากเพราะกุศล ในขณะที่ภพเก่าๆเขาสร้างเอาไว้ จะดูแล เกิดเป็นหมาเป็นแมวก็มีคนดูแลคุ้มครองป่วยก็มีคนรักษา มีข้าวให้กิน มีที่นอนให้นอนเจ็บป่วยก็ไปรักษา เห็นไหมมนุษย์เหมือนกันสัตว์เหมือนกันแต่ทำไมไม่เหมือนกันเกิดที่เดียวกัน สุนัข เอาไปปล่อยข้างทางเนี่ย3 ตัว 5 ตัว บางตัวเข้าไปในบ้านเศรษฐีบางตัวเนี่ยโดนรถเหยียบตาย บางตัวไปอยู่บ้านขอทานบางตัวไปอยู่กระต๊อบเก่าๆอะไรเป็นเหตุปัจจัยให้เขาคิดที่จะวิ่งเข้าไป ในทางพุทธศาสนามีอย่างเดียวคือกรรมผลักดันเข้าไป ไม่ต่างอะไรกับเราเดินห้าง จิตของเราเคยชินผูกพันกับสิ่งอะไร เราก็จะไปตู้นั้น เพราะกรรมมันสั่งสมแล้วมันพาเราไป คนชอบเครื่องประดับก็ไปชั้นเครื่องประดับ คนชอบเครื่องครัวก็ไปชั้นเครื่องครัว ชอบเสื้อผ้าก็ไป ชั้นเสื้อผ้า ชอบดูหนังก็ไป ชั้นดูหนัง นี่แหละกรรมมันผลักดันเข้าไป ชีวิตมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานที่เกิดมาในโลกนี้ มันไม่มีอะไรบังเอิญ ทุกสิ่งทุกอย่างเราจัดสรรมันเอาไว้แล้ว อยู่ที่ว่าเหตุปัจจัยในปัจจุบันเนี่ย เราจะไปดี คิดดีทำดีมากน้อยแค่ไหน แต่คิดดีพูดดีทำดีแล้วนี่คือกุศล ใครจะเป็นอย่างไรเราจะไม่ใส่ใจ เพียงแต่ว่าขอให้เราเป็นคนดีก็พอ เราไม่สามารถให้ใครคนในโลกใบนี้เป็นคนดีได้ทุกคน แต่เราสามารถที่จะเป็นคนดีหนึ่งในคนในโลกใบนี้ อย่างน้อยเราเพิ่มความดีคนดีให้แก่สังคม ทุกสิ่งทุกอย่าง เราอยู่แค่ชั่วคราว ไม่เกิน100 ปีจะยิกจะหย่อนก็นิดหน่อย เขาเรียกว่าเตรียมเดินทาง สาย เปี่ยว ทุกคนต้องเดินแน่ จะหวง จะวิตกกังวล ห่วงลูกห่วงหลานห่วงทรัพย์สมบัติ คิดได้ แต่อยู่ไม่ได้ต้องเดินทาง ถึงเวลาหมดแล้วก็ต้องไป เปรียบเหมือนคนอยู่ในคุก เมื่อถึงเวลามันออกจากคุกเขาก็ไล่ออกเขาไม่ให้อยู่ คนเราก็เหมือนกัน มาอยู่ในโลกใบนี้สิ้นอายุขัยแล้วอยากอยู่ต่อก็อยู่ไม่ได้ หมดเวลา หนังมันจบแล้วทุกคนต้องกลับบ้าน กินเลี้ยงงานจบแล้วทุกคนต้องกลับบ้าน นี่แหละคือชีวิตของสัตว์โลกในทางพุทธศาสนาบอกสัตว์โลกเลย หมายเอาทั้งมนุษย์และสัตว์เดรัจฉาน ทุกคนหมุนเวียนอยู่กับโลกใบนี้ ไม่จบสิ้น เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราในทางพุทธศาสนาก็ถึงบอกว่าแสวงหาได้ทรัพย์สมบัติแต่ขอให้แค่เป็นปัจจัยพื้นฐานต่อยอดที่เราจะกระทำความดี ยิ่งมีความดีมากเท่าไหร่นั่นแหละ ป้องกันความทุกข์ยากในภพข้างหน้า แต่ถ้าเรามีความดีน้อยมากเท่าไหร่นั่นแหละ เสี่ยง ในภายข้างหน้าเมื่อควรจะเดินทาง เสบียงเตรียมไปน้อยถ้ามันหมดระหว่างทางแล้ว ไม่มีใครดูแลแน่ เพราะฉะนั้นเสบียงต้องเตรียมให้พร้อม อย่าไปหวังพึ่งให้ลูกหลานทำบุญอุทิศให้ แค่7 วันแค่นั้นเขาก็ลืมแล้ว ครบรอบวันเสียครบรอบปีเขาก็ลืมแล้ว เขาไม่ได้สนใจหรอก เพราะฉะนั้นอย่าห่วงใครเลย ห่วงตัวเองให้มาก สิ่งไหนถ้าเป็นกุศลความดี รอไม่ได้ชีวิตเราเนี่ยมันไม่มีอะไรพร้อม ต้องอยู่กับความไม่พร้อมให้ได้ หน้าที่การงานเราก็ต้องทำกุศลเราก็ต้องรีบขวนขวายทุกสิ่งทุกอย่างต้องไปด้วยกันตอบไม่ได้หรอก ลมหายใจสุดท้ายของเราจะหมดไปวันไหน อุปสรรค ที่จะมาตัดรอนชีวิตเราเราก็ตอบไม่ได้ มันไม่มีใครรับประกันได้ว่าพรุ่งนี้ เราจะมีลมหายใจหรือไม่ แต่รับประกันได้ว่าวันนี้เราทำความดีแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนาท่านทั้งหลายที่มาร่วมสวดมนต์ในวันนี้ ให้บุญกุศลที่เราทำ ปกป้องคุ้มครองรักษาให้ครอบครัวมีความสุข คิดปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้สิ่งเหล่านั้นจงสำเร็จทุกประการเถิดขอเจริญพร